รู้ไหมว่าที่คาซัคสถานเขานิยมรับประทานเนื้อม้ากันเพราะเป็นวัฒนธรรม
ที่เป็นเนื้อม้านะที่คน local เขากินกันจริงๆอ่ะ
ใช่ครับเขากินเนื้อม้ากันจริงๆเขากินกันทุกบ้านและสามารถหากินได้ตั้งแต่ร้านอาหารธรรมดาทั่วไปจนถึงร้านอาหารแบบ fine dining มื้อแรกครับผมในคาซัคสถานนะครับมาที่ร้านชื่อซันดุกแปลว่าที่เก็บของของเขาอะครับก็คือเวลาเนี่ยจะเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นรูลงไปถ้าให้นึกถึงก็เจงกิสข่านอย่างเงี้ยที่เป็นกระโจมกระโจมเมื่อก่อนเป็นนักรบนักเร่ร่อนเขาก็ต้องมีเนี้ยซันดุกทุกบ้านมีหมดคือใส่ของใส่เสื้อผ้าเวลามีอะไรทีย้ายบ้านทีก็ยกอันนี้เอากระโจมขึ้นหลังมาแล้วก็ไปเลยนี่คือที่มาแล้วที่นี่เขาบอกว่าซันดุกทุกชิ้นเนี่ยคือเป็นของจริงเป็นของเก่าของโบราณจริงๆที่คนเขาใช้มาจริงๆตั้งแต่โบราณเพราะฉะนั้นเนี่ยตกแต่งทั้งเพดานมาจากซานดุกในยุคสมัยต่างๆของบ้านคนต่างๆ อันนี้แล้วส้อมไปไหนอ๋อไม่มีอ๋อใช้มือ <laughs> ว่าหาส้อมอยู่มีแต่มีดกับช้อนอันนี้ครับอันนี้มาดูของเด็ดที่นี่ไส้กรอกม้า <laughs> ที่บอกเขาบอกว่าที่นี่คนเขากินม้าเยอะมากนะครับเขาบอกว่าม้าเนี่ยคอเลสเตอรอลต่ำมากเสร็จไม่พอก็คือเขาบอกว่าม้าเนี่ยไม่มีตับเหมือนเราที่แบบว่ากรองช่วยกรองสารพิษอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะกินอะไรสะอาดมากไม่ว่าเป็นน้ำเขาจะกินแต่น้ำสะอาดเพราะไม่งั้นพอได้พิษนิดนึงเขาก็ตายเพราะฉะนั้นคนคาซัคสถานก็เลยเชื่อว่าเนื้อม้าเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายมากที่สุดมันเลย popular มากๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็หนึ่งอย่างก็คือเมื่อก่อนม้าก็หาได้เยอะมากที่สุดมากกว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ที่มันเดินทางลำบากเพราะม้าก็สามารถเดินทางไปทุกที่ได้กับเขาตอนที่เขาพเนจรอันนี้เป็นเนื้อม้าส่วนซี่โครงเราเอามาใส่ไส้ของม้า เหนียว หอมไม่เหนียวกัดผิดด้าน อร่อยเขาบอกว่าปรุงด้วยแค่เกลือกับพริกไทยแต่ lean มากคือไม่มีมันเลยรู้สึกกิน healthy มากตอนนี้เหมือนเนื้อวัวแต่รู้สึกว่ามันสะอาดกว่านะมัน clean กว่ามากอันนี้เป็นส่วนขาครับหรือว่าเนื้อน่องลายม้านั่นเองอันนี้เขาไปตุ๋นเฉยๆไม่ได้เป็นไส้กรอก นุ่มเลยเหมือนเนื้อตุ๋นดีๆเลยครับอร่อยแต่ว่ามันก็มีความ lean หน่อยไม่ได้แบบ fatty มากแต่ซึ่งว่าไม่เป็นไรนะเขาก็ทำออกมาดีไม่ได้แห้งเกินไปเบาสักนะครับเหมือนโดนัทบ้านเราอันนี้เขาบอกเป็น sour cream กับน้ำผึ้งเขาบอกว่า traditional มากเหมือนกัน โอ้โห อร่อยจริงเหมือนกินปาท่องโก๋กับนมข้นหวานอารมณ์นั้นเลยอันนี้จิ้มเขาบอกเป็นแยมราสเบอร์รี่ครับ อร่อยน่าขอสูตรไปทำเลยนะ นี่ครับเหมือนชานมบ้านเรานั่นเองแต่เขาเรียกที่นี่เขาเรียกว่าไฉแปลเป็นภาษาไทยเรียกว่าชาของเมียคนสุดท้องนะครับมาคาซัคสถานแล้วจะแต่งงานอย่าแต่งเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบว่าภรรยาที่อายุน้อยสุดในโต๊ะจะได้เทชาไปตลอดงานแล้วก็ส่งให้คนที่มีอาวุโสเยอะกว่าในบ้านอันนี้คือที่มาของชานี้ จืดสนิทแต่ก็อร่อยดี ถ้าได้เบียร์จะดีกว่านะ แล้วก็อาหารประจำชาติสุดๆ บรัชปะหมัก
Бешбармак.
บรัชปะหมัก <laughs> อันนี้เป็นเนื้อม้านะครับ ซึ่งเอามาหมักในเกลือ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาให้มัน frozen อยู่ข้างนอกผ่านฤดูหนาวไปทั้งฤดูหนาวเลย แล้วค่อยเอามากินนั่นก็เป็นเนื้อเค็มที่มีความเหมือนเนื้อไดเอจแล้วก็เนื้อเค็มผสมกัน มันเหมือนเนื้อไดเอจที่เอามาตากแห้งอะแต่มันก็ไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะ มันก็ยังเคี้ยวได้ แล้วก็มีอันนี้ก็คือตัว sausage ที่เรากินไปเมื่อกี้แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากของเขาก็คือนี่เขาบอกว่าที่นี่ก็คือทำพาสต้า homemade เลยที่นี่ไม่ได้กินข้าวนะครับ แต่เป็น potato กับตัวพาสต้านี่เป็นพาสต้าสดที่ทุกคนเขาทำกินที่บ้านทำอะไรเงี้ยทำเป็นหลาย ๆ shape อันนี้ก็จะเป็นแบบใหญ่หน่อย flavor ตัวพาสต้ามันดีมาก เพราะมันต้มในน้ำซุปของกระดูกม้าไอตัวน้ำซุปมันเข้าไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ ไส้กรอกเมื่อกี้ เข้มข้นเข้าไปอีกอร่อยมากผ่าน เดี๋ยวขอให้เขาไปแบ่งกันนะครับ ทุกคนจะได้กินตอนนี้ทุกคนมองเหมือนแบบ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมต่อว่ารสชาติเป็นไง แต่บอกเลยเบสหมักดีมากๆ เยี่ยม อันนี้นะครับคอแกะเอามา slow cook 6 ชั่วโมง แล้วเขาบอกว่าจานนี้ปกติมันพิเศษมากคือเขาจะเฉพาะทำให้แขกที่มาไกลๆมาก หรือว่าตอนที่คนในบ้านนะครับเพิ่งคลอดลูกหนึ่งก็คือเขาเชื่อว่าตรงคอแกะเนี่ยมีสารอาหารทุกอย่างครบถ้วน เพื่อทำให้คุณแม่เนี่ย กลับมาแข็งแรงเร็ว แล้วก็ให้นมลูกได้ อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเอาเนื้อออกมาแบบที่ให้เห็นเรากินอยู่บนจานเนี่ยแต่เขาบอกว่าคอแกะเนี่ยห้ามมีเนื้อเหลือ เพราะนั้นเขาจะให้อันเนี้ยกับแบบแขกคนสำคัญหรือว่าคนที่ท้องอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ผมเป็นแขกต้องแทะให้หมดห้ามเหลือ แล้วพอเหลือกระดูกเสร็จเนี่ยตามประเพณีเขาอ่ะเขาต้องเอากระดูกที่เหลือไปห้อยไว้ตรงเตาไฟของเขาเพราะเขาเชื่อว่าเด็กที่เกิดมาใหม่อ่ะก็คือจะคอตั้งเร็วคอแข็งเร็ว พอเสิร์ฟบรัชละหมักเสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่าสุดท้ายตบด้วยซุปซุปม้านี่เขาบอกมีประโยชน์มาก โอ้อร่อยมาก very good this one I like
When you drink sorpa, your face comes better.
Like a nice skin
Yes.
อีกอันนึงเขาบอกจะมีคดมา ก็คือชีสนมแพะครับเขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบคล้ายๆ seasoning ของที่นี่เลย เหมือนเป็นพาร์เมซานชีสของคาซัคสถาน เอามาผสมกับซุปเมื่อกี้ อูมามิ มันจะเป็นเหมือนแบบกลิ่น blue cheese ลงไปในซุปขนลุกโดนเพื่อนหลอก
อยู่ไม่ชอบนี่บูชีสอะ
สรุปว่าถ้าเรามาคาซัคสถานนะครับ ถ้าเขากำลังจะใส่อันนี้ให้เราบอกช้าก่อน แล้วเรากินซุปของเราเป็นข้าวมันไก่ <laughs> สรุปว่าโอเคครับ อร่อยเลยวันนี้ ประทับใจมากกับเนื้อม้า เราอยากให้มีเนื้อม้าแบบนี้ที่เมืองไทยแต่ไม่น่ามี แต่ไม่เป็นไร เราเดี๋ยวมากินที่คาซัคสถานอีกรอบหนึ่งครับ ขอแนะนำครับคาซัคสถานเยี่ยมมากเนื้อม้าครับ ผ่านไปแล้วครับกับเมนูอาหารวัตถุดิบอย่างเนื้อม้าแบบ traditional ของร้านแรก และร้านต่อไปเซลฟี่ร้านนี้คือเหตุผลที่ผมมาคาซัคสถานในทริปนี้ และแน่นอนครับ ถึงร้านที่ดังขนาดไหน แต่ที่คาซัคสถานต้องได้กินเนื้อม้า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เซลฟี่นะครับอาสตานานะครับผมก็เป็นร้านที่เราจะมาทำ gala dinner นะครับต้องเล่าก่อนว่าเซลฟี่เนี่ยเป็นร้านอาหารที่ดังมากมาจากมอสโกนะครับที่รัสเซีย เป็นเหมือนคล้ายๆสาขาของเขามาที่อาสตานานะครับผมมาทำครั้งนี้ก็คือมาฉลองเขาครบรอบ 6 ปีที่มาอยู่ที่อาสตานาแล้ว ก็คือผมทำอาหาร modern ไทยเขาก็มีเมนูที่เป็นแบบ modern คาซัคสถาน เดี๋ยววันนี้เชฟเขาจะทำออกมาให้ดูว่าจากที่เรากินแบบ traditional อะที่เราเคยเห็นกันแล้วอ่ะเขาจะทำออกมาเป็นยังไงให้ modern อันนี้ที่เคยเห็นที่เรากินกันไปใช่ไหมครับบอสักก็คืออาหาร traditional ของที่นี่มาก ปกติเขาใช้ตัวที่เป็นแบบแป้งธรรมดา อันนี้เขาใช้เป็นแป้งข้าวโพดเขาบอกแล้วข้างในเนี่ย ผสมกับตัวชีสเข้ามา เพราะฉะนั้นจะเป็นไส้ชีส แล้วก็กินกับอะโวคาโดซอส มีไส้ชีสอยู่ข้างใน มันหนึบกว่านะ มันไม่เหมือนโดนัทแล้ว มันเหมือนโมจิทอด ทรัฟเฟิลกับตัวอะโวคาโด อร่อยอะ หนึบๆอันนี้เป็น twist ของเขาเนาะ อันนี้นะครับไส้กรอกเนื้อม้าที่เรากินกัน แต่เนี้ยเขามาทำเขาใส่ brining อ่ะเขาใส่พวกแบบไอตัวเกลือหมักอ่ะมันก็จะทำให้เนื้อมันเป็นสีชมพู แล้วก็มีรสชาติมากขึ้นเขาเรียกว่าไส้กรอกม้าไฮโซ อีกอันนึงคาซักเขาทำเนื้อออกมา แล้วก็ทำเป็นชิ้นเป็นแผ่นให้เหมือนเป็นซาลามี่แล้วซอสเนี่ยเขาบอกเป็นทูน่ากระป๋องกับพาร์เมซานชีส เออแปลกดีไม่เคยแบบ ไม่เคยกิน combination นี้มาก่อน นี่ก็เป็น twist หนึ่งที่ดีมาก นี่ครับเขาเรียก amuse-bouche เขาบอกว่าเป็น Empress Chicken หรือก็คือไก่ฟ้าบ้านเรานั่นเอง ตับไก่ฟ้า เอามาใส่กับตัวราสเบอร์รี่แล้วเสร็จแล้วเขามีตัว birch เนี่ยก็คือเหมือนลูกสนเนี่ยเขาก็มาสกัดเป็นน้ำที่เอามาแบบหมักไว้แล้วเอามาใส่ในลูกราสเบอร์รี่อีกทีหนึ่งคือแบบล้ำตัวตับมันก็เป็นแบบปาเต้เลย แล้วก็ตัดรสกับเบอร์รี่ แต่เบอร์รี่มันไม่เปรี้ยวเกินไป เพราะมีไอ้ตัวน้ำสนเนี่ยนี่คือตัวสำคัญเลย น้ำหมักน้ำสนเนี่ยมันทำให้ทุกอย่าง balance ไม่เปรี้ยวเกินไป ไม่เหม็นกลิ่นตับด้วยทำดีดีจริงๆฉลาดใช้แล้วก็ใช้แบบของ local เขาที่มีอยู่เยอะมากอะ ให้เป็นประโยชน์ แคชเปียหรือว่าซุปก๋วยเตี๋ยวครับ ปกติเนี่ยเขาทำจากเนื้อม้าหรือเนื้อวัวนะ อันนี้เขามาใส่เป็นแบบก็คือไส้กรอกที่เรากินเมื่อกี้ เหมือนบะหมี่เปาะเลย เหมือนบะหมี่เปาะบ้านเรา ถ้าเอาไปคลุกกระเทียมเจียวหน่อยนะ โอ้โห เสิร์ฟกับไส้กรอกม้านะ โอ้โห นี่เขายังไม่เคยมาเมืองไทย อร่อยมาก ตัวเส้นอร่อยมาก เพราะมันเป็นเส้นสด ที่จริงอันนี้คือเขาบอกว่ามันเป็น twist มันไม่ใช่รสชาติมาจากคลาสสิกหรอก แต่ที่เขาต้องการจะนำเสนอมากก็คือตัวปลา pike perch เขาบอกว่าเป็นปลาที่ดีที่สุดของเขาที่เขามี ไม่มีติดทะเลนะ เพราะฉะนั้นปลาทั้งหมดอะที่เป็น local เนี่ยก็คือปลานี้ ปลาจากแม่น้ำปลาจากทะเลสาบ ถ้าดูตรงๆก็เหมือนปลากระพงอะแต่ว่าเนื้อมันดีกว่าเยอะ เนื้อมัน clean มากเลยอะไม่มีกลิ่นโคลนเลยแล้วที่เนี่ยตั้งแต่ทำตั้งแต่ตอนเตรียมแล้วไอ้ปลา4 บาทเขาอะปลากระพงเขาอะกลิ่นเนื้อเขามันแบบมันไม่มีกลิ่นเลยอะปกติปลาละบ้านเราอะมันจะมีนิดนึงกลิ่นนิดนึงไม่ว่าจะสดขนาดไหนมันจะมีแบบกลิ่นอะไรสักอย่างนิดนึงแต่ของเขาอะน่าจะเป็นเรื่องอากาศและน้ำมันเย็นมากเพราะมันแบบมันเลยแบบสดถึง เขาเรียกว่าสดเข้าไปในสายเลือด มีของดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำให้มันดีด้วย เพราะถ้าทำ overcook ไปนะทำนานเกินไปย่างนานเกินไปก็คือไม่อร่อยแล้ว ให้ตำแหน่งดีที่สุดในคาซัคสถานก็ไม่แปลกเขาทำมาดีมาก ทั้ง cooking ทั้งไอเดีย ทั้งแบบ Presentation ทุกอย่างอร่อยหมด ดีหมด แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยมากก็คือเนื้อของเขา เพิ่งรู้ว่าเนื้อที่ส่งไปให้ดูไบอ่ะเจ้าใหญ่ที่สุดที่ส่งเนื้อไปดูไบคือคาซัคสถาน คือเขาเอาเนื้อจากอเมริกาพันธุ์ไอ้พวกแองกัสอะไรพวกนี้มาเลี้ยง แล้วคุณภาพเนื้อดีมากบอกเลย ชิมมาหลายวันแล้วอร่อย นอกจากเนื้อม้าก็คือเนื้อวัวก็อร่อยมาก และนี่คืออาหารเมนูเนื้อม้าที่เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมการกินของคนคาซัคสถาน และครั้งหน้าผมจะกินอาหารของคน nomad หรือคนเร่ร่อนในหมู่บ้านเล็ก ๆ ของคาซัคสถานแล้วที่นี่นะ ทุกคนปรุงรสแบบดีหมดอะอร่อย โอ้โห สวยมาก สมกับที่ตรากตรำมา ฝากติดตามผมในคาซัคสถานได้ที่ช่อง goodday ด้วยนะครับ